ครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับ การเข้าเล่นกับพี่โดยที่ไม่ต้องแอดเพื่อน ก็คือเคยสอนไปแล้วรอบนึงแล้วมีคนทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับแล้วก็มาเม้นบอกว่าทำไม่ได้หรอกพี่ทำไม่ได้หรอก เอ้ยจะทำให้ดู ดู จงดู นะครับโอเค เมื่อสอนมานานมาแล้วประมาณปีที่แล้วมั้งอันนี้ก็จะมาสอนอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ เข้ามาที่ setting อ่าเข้ามา setting ปุ๊บเข้าไปที่เลือกหัวข้อที่สามอันนี้ครับเนี่ย เนี่ยฮะอ่าหัวข้อที่สามเสร็จแล้วแล้วมาดูอันนี้หัวข้อนี้อ่า เลือกเป็น friend and follow ให้หมดนะอันที่สองเนี่ยเลือกให้หมดเลยอันที่สองนะครับอ่าอันนี้คือตัวหลักพี่นะ อ่าตัวหลักนะฮะโอเคเราเลือกเป็นนี้เสร็จนะเราออก ออกไปเข้าตัวไก่พี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะเอาตัวหลักเนี่ยเข้าทางโทรศัพท์ จัดไป โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวไก่พี่นะครับก็คือ ตัวไก่นะครับ อืมแล้วก็ตัวไก่มาตั้งค่าก่อน private นะครับอ่ะ มาตรงที่ private ตรงนี้ นะครับแล้วก็ มันหัวข้อล่างเหมือนเดิมเลือกให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ เพื่อน and follow นะครับเลือกให้เหมือนกันหมดเลยนะครับโอเคเลือกหมดแล้วมันก็เซฟอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกดไลค์กดหน้าแรกนะครับ อ่ะหัวหน้าแรกเสร็จปุ๊บ ไปไปที่เอ่อ เพื่อนไปอ่ะคนที่ติดเราติดตามนะครับอ่ะเดี๋ยวคนงงว่ามันมาหน้านี้ยังไงอ่ะกดเข้าไปเราค้นหาชื่อพี่ก่อนค้นหาตรงเนี้ยอ่ะพอค้นหาชื่อเสร็จปุ๊บกดจุดสามจุด จุดสามจุดนะฮะอ่ะ unfollow ไปก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวคนไม่รู้อีกต้องสอนแบบละเอียด อ่ะกดจุดสามจุดใหม่กด follow อ่ะกด follow ปุ๊บอ่ะ กด reset มาพอเรา follow แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะยังไม่ได้ติดตามเพื่อนดูตรงเมาส์นะยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะโอเคกดจอย จอยเข้าเกม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าห้องในโทรศัพท์พี่มันเต็มหรือเปล่า เดี๋ยวห้องเต็มแล้วบอกเฮ้ยเข้าไม่ได้พี่ มีห้องเต็มว่ะ ห้องเต็มว่ะทุกคนห้องห้องในโทรศัพท์วันนี้พี่เข้าตัวหลักในโทรศัพท์แล้วไง ตัวหลักพี่ออนไลน์ในโทรศัพท์อยู่ตอนนี้ตัวรองอ่ะจอยเข้าไปก่อนห้องมันเต็มอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอห้องนี้มันเต็มว่ะ จะได้ปะวะอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องรอก่อนห้องมันเต็ม เดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวรอไปรอไป ห้องเต็มจริงๆด้วย <laughs> เซ็งเป็ดห้องเต็มมันทุกคนตอนนี้ห้องเต็มนะฮะไม่มีใครออก <laughs> ไม่ออกหน่อยเถอะฉันจะทำคลิป สอนคนเนี่ย โอ้ไม่ห้องเต็มอ่ะ เตะออกได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ห้องไม่ใช่เอ้ยทุกคนอย่าลืมบอกไปมันไม่ใช่เซิร์ฟวีนะ เอาไว้ตามเพื่อนที่ไม่ใช่เซิร์ฟวีนะเอออ่ะห้องไม่เต็มแล้วโอเคเข้าได้แล้วอ่ะเป็นไง การเข้าแบบไม่ต้อง add เพื่อนแค่ติดตามก็สามารถเข้าหากันได้นี่นี่ตัวหลักพี่อยู่นี่นี่ออนไลน์โทรศัพท์อยู่นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่าอันนี้คือตัวหลักพี่โอเคป่ะ อ่าอันนี้คือตัวหลักนะครับ เราสามารถเล่นด้วยกันได้โดยไม่ต้อง add เพื่อนแค่กดติดตามก็ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่เซิร์ฟวีนะ อันนี้พี่เข้าเซิร์ฟธรรมดานะครับทุกคนเออ เซิร์ฟธรรมดานะครับอ่าเราสามารถตามคนอื่นได้แล้วที่เขาอยู่เซิร์ฟธรรมดานะครับโดยไม่ต้อง add เพื่อน อันนี้แบบสอนแบบละเอียดสุดๆแล้วนะ ทำไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะ <laughs> โอเควันนี้ก็ไปก่อนนะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ชอบถ้าทำได้ฝากกดติดตามด้วยนะ